เผาเศษวัสดุทางการเกษตร ความคึกคะนอง ความประมาท การล่าสัตว์ การเลี้ยงปศุสัตว์ การเผาขยะ ฤดูแล้งนานขึ้น ความชื้นในดินต่ำลง เหตุผลเหล่านี้ล้วนส่งให้เกิดไฟป่า ไฟป่า ก่อมลพิษ ปล่อยฝุ่นละอองและก๊าซพิษ ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์และสัตว์ เกิดโรคเกี่ยวกับปอด หัวใจ และระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุเด็กเล็ก ไฟป่าปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทน เกิดภาวะเรือนกระจก ทำลายชั้นบรรยากาศ และส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทำลายโครงสร้างดิน ทำให้ดินเสียหาย ทำลายระบบนิเวศ ส่งผลต่อการเสียชีวิต ทำลายแหล่งอาหารและที่อยู่ของสัตว์ป่า ลดไฟป่ารักษาชีวิต รักษาระบบนิเวศ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ไม่จุด ไม่เผา ไม่ประมาทนะคะ หากพบเห็นไฟป่าหรือได้รับผลกระทบจากไฟป่า สามารถแจ้งได้ที่